และคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ ประธานการบอกกล่าว และอัญเชิญดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ สา ได้โปรดเสด็จมารับเครื่องสักการะ ที่ได้จัดน้อมนำถวาย ขอจงอนุโมทนา และอำนวยชัยให้พร ให้คุณสรพงศ์ชาตรีคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ของเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาคุ้มครองณสถานที่แห่งนี้ ที่ใบสีศีรษะสุกร ต่อไปอาจจะมีในเบื้องหน้า ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายอธิษฐานจิต ให้สถานที่นี้เกิดความศักดิ์สิทธิ์เกิดความสำเร็จขึ้นในเร็วพลัน เพื่อเป็นที่แสวงบุญสร้างบารมีของ เหล่าผู้เกิดมาเป็นมนุษย์นับถือพระพุทธศาสนาดำรงตนอยู่ในสมัยต่อไปนี้กราบถวายรายนาม และอาราธนาด้วยความเคารพ
เอาไปเท้าที่เท้าตรงโน้น
ชูบำรุง
ค่อยๆค่อยๆ
เป็นอย่างดี ท่านได้อยากไปเยื่อเพื่อจากในอำเภอสีคิ้ว ตำแหน่งที่สูง
ขอบพระคุณและปิติยินดีเป็นอย่างสูง ที่ท่านในอำเภอได้เมตตามาเป็นสีคิ้ว และพุทธศาสนิกชนใกล้ไกล 2415 จนถึงปัจจุบันนี้
คิ้วจำนวน 1เครื่องนะครับ
พร้อมครับ 1 2ขอบคุณครับ ครับพร้อมครับดูกล้อง1 2
ลำดับต่อไปนะครับโรงเรียนบ้านพัน ชนะนะครับ
กล้องครับ1 2
ในจำนวน8โรงเรียนนะครับที่ได้รับคอมพิวเตอร์
1 2
คลองไผ่วิทยานะครับคลองไผ่วิทยานะครับอีก5อีก10คนต่อไปนะครับโรงเรียนนิยมมิตรวิทยาคารนะครับ5คนและโรงเรียนโนนกลางสามัคคีอีก5ลำดับต่อไปนะครับ โรงเรียนบ้านโนนสง่านะครับโรงเรียนบ้านโนนสเหลานะครับ โรงเรียนบ้านหนองกบ
ถวายแด่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ มาตติยัมปิมยังพัน
มิทุติยาม
ธัมมังสรณังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง